กระดูกคอเสื่อม MRI แบบนี้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณเป็นอาการปวดคอเป็นคอเสื่อมปวดคอล้าวมาแขนปวดคอปวดที่สะบักปวดคอล้าวมานิ้วมือมือวันนี้ถ้าคุณไม่อยากผ่าตัดให้คุณฟังคลิปนี้อ่าไม่อยากผ่าตัดให้คุณฟังคลิปนี้วันนี้ครับคุณเรื่องการปวดคอล้าวมาแขนแล้วคุณแบบกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดก็แล้วตอกเส้นก็แล้วจะก็ดูแล้วแล้วคุณแบบไม่ต้องการผ่าตัดจริงๆวันนี้คุณต้องฟังคลิปนี้เลยโอเคไหมนะครับใครชอบก็พิมพ์ว่าดีมากๆไหมหน่อยนี่ฮะมีคนไข้คนหนึ่งครับมาหาหมอซันฮะคนไข้คนนี้มีปัญหาเรื่องการปวดคอล้าวมาแขนแล้วก็ไปปวดสะบักคนนี้อาชีพเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็คือเขาต้องคันขับรถนะครับเขาขับรถค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับและปัญหาก็คือว่าจริงๆแล้วพอเขาขับรถแล้วเขามีการเกร็งคอเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นเขามีการปวดคอล้าวมาแขนแล้วเป็นประมาณปีหนึ่งแล้วทีนี้เขาไป เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ ขึ้นเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่ อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบนี้ให้เป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมพอเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เห็นไหมก็อันนี้เป็นตำแหน่งของไขสันหลังถูกไหมแล้วก็มีร้าวแล้วนี่มีหมอนแล้วหมอนรองกระดูกมันปิ้นครับที่คอประเด็นคืออย่างนี้ฮะ จริงๆแล้วเงื่อนไขในการผ่าตัดคือคุณจะมีการปวดร้าวเยอะถูกไหมแล้วคุณทนไม่ได้คือปวดสุดๆอ่ะนึกภาพปะแต่ประเด็นที่สำคัญคือคนไข้คนนี้กินยาไม่เคยครบไม่เคยถูกไม่เคยถึงผมดูยาและยาไม่ครบสิ่งที่เขาขาดคือยาแก้ปวดเส้นประสาทกายภาพไม่ต้องพูดถึงถูกไหมกายภาพเขาทำมาเยอะมากแต่มันไม่หายแต่คือคืนนี้เขาเป็นมามากจนผมบอกว่าต้องผ่าตัดวันหนึ่งฮะเขาเจอคลิปหมอซัน หมอซันพูดถึงคนไข้คนหนึ่งครับนี่ฮะ วันนี้ถ้าคุณมีปัญหาเล็กเอาดู เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ มาดูเลยนะถ้าคุณมีอะไรคุณเอา เอ็ม อาร์ ไอ มาดูเลยไปดูคนไข้คนหนึ่งฮะที่หมอซันพูดว่าคนไข้คนนี้ มาจากจังหวัดถ้าจะไม่ผิดลูกจะเป็นเชียงรายไหมเชียงรายไหมอยู่ภาคเหนือเชียงรายหรือพะเยาไม่รู้จำไม่ได้ละนี่คุณดูครับ อันนี้คือไขสันหลัง อันนี้คือหมอนอันนี้คือหมอน ปากกาปากกา อันนี้คือหมอน เห็นไหมนี่คือหมอนอันนี้คือกระดูกนี่คือกระดูกนี่คือกระดูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วมันมีการกดทับเส้นประสาทคนนี้อาการหนักกว่าคุณคนค่อยข้างนี้วิ่งกับฟันพวกอีกเคสนี้สมมติชื่อป้าเพนป้าเพนมีปัญหาเรื่องการปวดคอร้าวมาแขนปวดคอขึ้นหัวปวดคอร้าวมาสะบักปวดคอขึ้นแบบกินยานับไม่ถ้วนคนนี้ป้าเพนกินมาเป็นประมาณสองปีกายภาพไม่ต้องพูดถึงดึงคอมาแล้วดึงคออีกนะล่าสุดป้าเพนมีปัญหาเรื่องการปวดแสบร้อนด้วยนะเสียบร้อนแถวๆนี้แถวๆนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถูกไหมแล้ว เครียดไม่อยากผ่าตัดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ เห็นไหม นอนกับหมอนก็รู้สึกว่าเอาคอสามแล้วมันมีปัญหาเรื่องการเจ็บปัญหาคือไม่อยากผ่าตัดจริงๆ วันที่ป้าเพนมาป้าเพนมาหาปรึกษาหมอซันก็ป้าเพนเป็นปัญหาเรื่องซึมเศร้าแต่ป้าเพนไม่เคยมาที่คลินิกนะหมอซันจัดยาให้ค่ะแล้วก็ปรึกษาผ่าน telemedicine ผมรู้แล้วว่าป้าเพนมีปัญหาเรื่องนี้ผมก็ปรับยาให้ครบให้ถูกให้ถึง ผมดูยาป้าเพนป้าเพนมียาครบ แต่ป้าเคนสิ่งที่ป้าเคนขาดคือป้าเคนปรับยาไม่ถึงฮะ ประเด็นที่สำคัญที่ผมจะสื่อสารคืออะไรครับคุณต้องกินยาให้มันครบถูกถึงก่อนฮะ ไม่ใช่ว่าคุณเห็น เอ็ม อาร์ ไอ แล้วบอกว่าคุณเป็นเยอะ บางทีฮะมันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณเป็นเยอะหรือคุณเป็นน้อย จาก เอ็ม อาร์ ไอ แต่มันดูที่อาการว่าคุณเป็นเยอะหรือเป็นน้อยหรือเปล่า เก็ตที่ผมสื่อไหม แล้วมันดูว่ายาที่คุณกินรักษาคุณไม่ต้องผ่าตัดนะยาที่คุณกินรักษาคุณกินยาครบถูกถึงหรือเปล่า คนไข้บอกหมอซันว่าก็กินยาตามที่หมอซันบอกพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดยากายาแก้ปวดประสาทกินครบแล้วกินตาม step เป๊ะผมถาม แล้วถูกต้องไหมก็กลัวตับกลัวไตเอาก็ไม่เป็นไรก็ตับแต่ระมัดระวังอายุเยอะก็ละมั้งคำถามก็คือถึงหรือเปล่า ประเด็นคือกินยาไม่ถึงฮะ เพราะอะไรคุณปวดขนาดนี้คุณกินยาแค่นี้หายไหมไม่หาย นึกภาพปะ แล้วบอกว่าอันนี้เป็นเยอะ พอมาเจอเคสนี้ผู้ชายที่ผมบอกเป็นนักธุรกิจคนนี้ อย่างนี้เรียกว่าเยอะหรือน้อยอ่ะ เก็ตปะอย่างนี้เรียกว่าเยอะหรือน้อยอ่ะสวัสดีคุณธนพรฮะ ถูกปะ คนเนี้ยฝังเข็มขั้นสูงทีเดียวเอายาไปหายเลยแล้วเขายังงงเลยว่าหายได้ยังไง คนเนี้ยเป็นประมาณกับป้าเพนิกเป็นประมาณนานอ่ะผมจำไม่ได้มันสองปีหรือสามปีไม่รู้อ่ะนานอ่ะ แต่คีย์คือมันไม่ได้จุดไม่ได้อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ไอ ฮะ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นตัวแค่ดูว่า ความรุนแรงคุณเป็นไปตามอาการที่คุณเป็นหรือเปล่า เอาจริงเคสบางเคสอะอย่างเคสนี้ฮะผมให้ดูให้ดูคออีกเคสหนึ่ง เคสเนี้ยเขาบอกเขาเป็นเยอะที่สุดแล้วโอ้โหชีวิตนี้นะเขาไม่มีใครเป็นมากกว่าเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่เคสนี้ฮะ เห็นยัง นี่ฮะเคสนี้ฮะ เวลา เอ็ม อาร์ ไอ ดูอะไรครับนี่คือหมอน นี่คือกระดูกนี่คือหมอนนี่คือกระดูกนี่คือหมอนนี่คือกระดูก เห็นยัง แล้วมีหมอนปิ้นทับเส้นประสาทที่หมอซันพยายามสอนทุกคนไงฮะว่าเวลาดูอ่ะคือคุณดูยังไงหมอนปิ้นไปไหนละกระดูกกระดูกหล่นไปไหนละ อ่านี่เห็นนะ มันมีหมอนแล้วมันไปกดทับเส้นประสาทแบบนี้ มันก็เลยมีการชามีการร้าว คำถามวันนี้คุณ grading คือหมายถึงว่าแบ่งระยะของโรคเป็นหรือเปล่าว่าเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่ มีทั้งหมดสี่เกรดแต่คนอันเนี้ย เอ็ม อาร์ ไอ บอกเป็นเป็นไม่เยอะ เคสเนี้ยอ่ะเป็นว่าเยอะเคสเนี้ยไม่ใช่เคสนี้ไม่เคสนี้ วันนี้ผมให้คุณดูสามเคสเลยเคสเนี้ย ไม่เยอะแต่ในความรู้สึกของคนไข้เป็นไงเป็นเยอะมากทรมานมาก กินยามาตั้งเยอะแล้วไม่หายก็จะกลับไปอ่ะคุณอยากผ่าตัดไหมอ่ะการผ่าตัดไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งที่เป็นเป็นก็เป็นการรักษาวิธีหนึ่งแต่ผมไม่ได้ว่าการผ่าตัดไม่ดีนะแต่ถ้าคุณไม่อยากผ่าตัดก็ไปกินยาครบถูกถึงก่อน ถูกเปล่าแล้วผมก็บอกแล้วไงว่าโดยธรรมชาติร่างกายมันพยายามเอากลับได้อยู่แล้ว โดยธรรมชาติร่างกายมันพยายามเอากลับได้อยู่แล้วอยู่ไหนนี่ เห็นไหมอันนี้เป็นที่หลังเห็นไหม คนไข้เป็นที่หลังเป็นหนุนเส้นที่หลังผ่านไปเท่าไหร่จำตัวเลขไม่ได้ปีนึงไหม ปีนึงไหมดูดิเอ่อ จำ <laughs> ตัวเลขไม่ได้ละปีนึงป่ะนะ เติร์ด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  ปีหนึ่งไหม อ่ะอ่าใช่ประมาณปีหนึ่งเห็นไหม ว่าหมอนมันสามารถกลับเข้าไปได้หมอซันพูดเรื่องนี้พูดแล้วพูดอีกแต่ไม่มีใครเชื่อเพราะคนไทยบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้น ผมถามว่าถ้าต้องผ่าตัดเท่านั้นทำไมถึงมีหลายๆเคสที่ผ่าตัดแล้วทำไมถึงมาหาหมอซัน ถ้าคุณบอกการผ่าตัดคำสุดท้ายคำตอบสุดท้าย แสดงว่ามันอาจจะไม่จริงหรือเปล่า กลับมาฮะวันนี้คุณอยากหายปวดหรือคุณอยากผ่าตัดถ้าคุณอยากหายปวดลองกินยาให้ครบถูกถึงก่อนเพราะบางทีถ้าคุณกินยาครบถูกถึงมันจะไม่จำเป็นคุณลองฝังเข็มขั้นสูงก่อน เอาไม่นะฝังเข็มทั่วไปนะนึกภาพปะโอเคไหมทุกคนเพราะฉะนั้นการดู เอ็ม อาร์ ไอ เป็นตัวประกอบ ว่าอาการรุนแรงคุณแรงแค่ไหนแล้วก็หมอผ่าตัดเขาจะได้มองว่าเขาจะเข้ามุมไหนลองตรงไหน ไม่ได้เป็นตัวบอกว่า ฟังนะไม่ได้เป็นตัวบอกว่าจะสัมพันธ์กับอาการที่คุณเป็นหนักขนาดไหน เก็ตปะพอล่าสุดมีคนไข้เป็นปวดร้าวลงแขนมาข้างขวาแต่จริงๆแล้วคนไข้เป็นหมอนรองกระดูกปิ้นไม่ได้กดทับนะข้างซ้ายแต่คุณมาบอกต้องผ่าตัด มันก็ไม่แมทชิ่งกันอยู่แล้วผมก็บอกเคสนี้ไม่จำเป็นต้องทำ มาฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันครั้งเดียวเอายาไปกินหายแล้ว เคสนี้ประมาณสามอาทิตย์แล้วยังไม่ปวดเลย เก็ตที่ผมสื่อไหม โอเคไหมครับทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับให้คนอื่นด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมครับมีคำถามอะไรก็ทักไปที่ line at drsun สำหรับที่นี้ไม่อยากถามมาหาหมอซันสวัสดีครับ